Bensound dot com.
บทละครเรื่องเงาะป่า เงาะป่าพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ความเป็นมา เงาะป่าเป็นวรรณคดีไทย ประเภทบทละครร้อยกรอง พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นในระหว่างการพักฟื้น หลังพระองค์ประชวร โดยใช้เวลาเพียงแปดวันเท่านั้น สาระสำคัญของเรื่องเงาะป่านะคะ เป็นเรื่องความรักสามเศร้า ระหว่างชายสองหญิงหนึ่ง ผลที่เกิดขึ้นคือความทุกข์ ความเดือดร้อน ความวุ่นวายของคนทั้งสาม จนกระทั่งพาไปสู่ความตาย ที่ก่อให้เกิดความสลดใจแก่ผู้อยู่เบื้องหลัง เนื้อเรื่องย่อของบทละครเงาะป่านะคะ คะนังเป็นเงาะป่าที่อาศัยอยู่ในป่าจังหวัดพัทลุง และมีเพื่อนสนิทชื่อไม้ไผ่ วันหนึ่งคะนังชวนไม้ไผ่ออกไปเที่ยวที่ป่า นกที่ป่าและหาเผือกหามันตามภาษา ในขณะที่คะนังกับไม้ไผ่กำลังปิ้งเผือกกันอยู่นั้น ชมพาก็บังเอิญผ่านมาเจอ ชมพาถามถึงลำหับ ซึ่งเป็นพี่สาวของไม้ไผ่ ซึ่งเป็นหญิงสาวที่ตนเองแอบหลงรักมานาน ฝ่ายไม้ไผ่ก็ตั้งใจให้ลำหับพี่สาวของตนได้แต่งงานกับชมพาอยู่แล้ว ชมพาจึงได้ฝากดอกไม้กับเล็บเสือให้ไม้ไผ่ เพื่อนำไปให้ลำหับ พร้อมฝากข้อความในใจไปบอกนาง
ฝ่ายนางลำหับเมื่อได้ฟังที่ไม้ไผ่บอกมานั้น ก็นึกหวาดหวั่นในใจ แต่ไม่คิดจะตอบโต้ไป เช้าวันหนึ่ง ไม้ไผ่จึงได้ชวนลำหับไปเก็บดอกไม้ในป่า ตามแผนที่สมภาวางไว้ ระหว่างที่กำลังเก็บดอกไม้ บังเอิญมีงูตัวหนึ่งเลื้อยมารัดแขนนางลำหับไว้ นางลำหับตกใจมากจึงสลบไป ส่วนสมภาที่แอบซุ่มดูอยู่ก็รีบวิ่งเข้ามาฆ่างู และตรวจดูว่านางโดนงูกัดหรือไม่ เมื่อลำหับฟื้นขึ้นมา ก็ตกใจที่สมภานอนกอดตนอยู่ สมภารีบถามถึงอาการ และกล่าวประโยคสุดซึ้งว่า หากเจ้าตายไป พี่นี้จักตายตาม ลำหับซึ้งในน้ำใจ จึงกล่าวขอบคุณสมภา และคิดว่าจะตอบแทนบุญคุณจนกว่าชีวิตจะหาไม่ การแต่งงานของฮาเนากับลำหับ ถูกฝ่ายผู้ใหญ่ของฮาเนาตระเตรียมไว้ให้ที่ต้นตะเคียน ระหว่างที่ขบวนขันหมากของเจ้าบ่าวกำลังเคลื่อนเข้าสู่พิธีวิวาห์ นางลำหับก็ยังคงนั่งร้อนรนใจ ลำหับไม่ได้รักฮะเนา แต่ก็ไม่ได้นึกรังเกียจ และยังคงนึกถึงบุญคุณของสมภาที่เคยช่วยชีวิตไว้ และเคยถูกเนื้อต้องตัวกัน ฝ่ายไม้ไผ่ เมื่อเห็นงานแต่งงานกำลังวุ่นวาย ก็นำข่าวไปบอกสมภา สมภาได้ฝากไม้ไผ่มาบอกแก่ลำหับว่า ตนจะพาลำหับหนี เมื่อลำหับได้ฟังดังนั้นก็โล่งใจ และเตรียมแต่งตัวเพื่อเข้าพิธีวิวาห์ เมื่อขบวนมาถึงลานใต้ต้นตะเคียน และทำพิธีแต่งงานจนเสร็จ แต่การแต่งงานจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อบ่าวสาวต้องเข้าป่าด้วยกันเจ็ดวันเจ็ดคืน ฮะเนาและลำหับจึงเดินทางเข้าไปในป่าตามพิธี เมื่อเข้าไปในป่า ไอ้แคที่แอบซุ่มดูอยู่ก็เอาหินขว้างใส่ฮะเนา ฮะเนาโกรธแค้นจึงสั่งให้ลำหับรอตนอยู่ ส่วนตนจะออกไปตามหาคนที่ขว้างหินใส่ เมื่อฮะเนาเดินพ้นไปนั้น สมภาก็มาพาลำหับหนีไป ด้านฮะเนาเมื่อตามหาคนขว้างไม่เจอ ก็นึกสังหรณ์ใจ และรีบกลับมาหาลำหับ แต่ก็ไม่พบนาง ฮะเนาเรียกหาลำหับทั่วป่าทั้งคืน แต่ก็ยังไม่พบ พอรุ่งเช้าจึงตัดสินใจกลับบ้าน สมภาพาลำหับมาอาศัยอยู่ที่ถ้ำลึกในป่า ด้วยความรักที่ทั้งสองมีให้ต่อกัน ทั้งคู่จึงมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง วันหนึ่ง สมภากำลังออกไปหาเสบียงอาหาร แต่ลำหับห้ามไว้ เพราะกลัวลางร้ายที่ฝันไว้จะกลายเป็นจริง สมภาไม่ฟังและยืนยันจะออกไปหาเสบียงอาหาร โดยทิ้งลำหับไว้เพียงลำพัง ด้านฮะเนาก็นำเรื่องกลับไปเล่าให้ผู้ใหญ่ฟัง ทุกคนลงความเห็นว่าสมภาเป็นคนลักพาตัวลำหับไป ฮะเนาพร้อมลำแก้วปองสองและปองสุดจึงร่วมมือกันออกตามหา ในที่สุดก็ไปพบสมภาที่ออกมาหาอาหารพอดี
และแล้วการต่อสู้ก็เริ่มขึ้น ชมภาถูกลำแก้วเป่าลูกดอกอาบยาพิษใส่กลางหน้าผาก จนเดินโซซัดโซเซไปเจอกับลำหับที่ออกมาตามหาด้วยความเป็นห่วง ก่อนที่ชมภาจะตาย ชมภาได้สั่งลาลำหับ แต่ก็ทำให้นางเสียใจเป็นอย่างมาก จึงคว้ามีดที่อยู่ในมือของชมภามาแทงซอกคอตัวเองจนเสียชีวิต ด้านฮาเนาที่ได้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง ก็เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดว่าตนนั้นเข้าใจความรักของทั้งสองคนผิดมาโดยตลอด และรู้สึกสำนึกผิดเป็นอย่างมาก ฮาเนาจึงตัดสินใจจบชีวิตของตนโดยใช้มีดแทงตัวเองจนตาย ลำแก้ว ปองสอง และปองสุด ต่างกันพากล่าวสรรเสริญความรักของบุคคลทั้งสามที่มีให้ต่อกัน จึงได้ขุดหลุมฝังศพบุคคลทั้งสามไว้เคียงคู่กันตลอดไป
คุณค่าด้านเนื้อหา คือ สาระความรู้ แก่นของเรื่องที่ผู้อ่านได้รับ สาระสำคัญ ความรู้ และแก่นของเรื่องมีลักษณะแปลกใหม่ และน่าสนใจ คุณค่าด้านสังคม คือ เรื่องราวสะท้อนให้เห็นสภาพสังคม วัฒนธรรมและประเพณี ค่านิยมความเป็นอยู่ ประวัติศาสตร์ ทำให้เข้าใจสภาพสังคมมากขึ้น
คุณค่าด้านวรรณศิลป์ คือความสละสลวยของภาษาซึ่งส่งผลต่อด้านอารมณ์ของผู้อ่าน เพราะตัวอักษรสามารถเกาะกินใจผู้อ่านจนเกิดจินตนาการตามบทประพันธ์และมีความรู้สึกร่วมได้ในที่สุด
ความยืดเย็นกลืนใจคนมัวบ่ฮู้กำลังว่า